กำลังหลับตา ยังไม่ทันจะแบบยังไม่ทันจะง่วงเลยนะ อยู่ดีๆตรงปลายเท้าอะรู้สึกเหมือนแบบว่าเตียงมันวบลงไปอะวบเหมือนมีคนเหยียบเตียงอะแต่ไม่ได้เหยียบสองข้างนะเหยียบข้างเดียวอะเตียงมันก็กดลงไปอะหนูก็คือลุกขึ้นเลย อ่ะเอาละไม่นอนละ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
เล่าเรื่องผีได้ไหม คือหนูอะจำได้ไม่ได้จำไม่ได้ว่าเล่าให้ member คนไหนฟัง แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดช่วงตรุษจีนเนี่ยแหละ ห้องนี้เลย เตียงนี้เลย ก็คือเป็นช่วงวันตรุษจีนเหรอ มันจะเป็นวันไหว้แล้วก็วันเที่ยวหรือเปล่า นอนแล้วเหมือนอยู่ในช่วงที่แบบกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ เหมือนจะนอนสนิทก็ยังไม่นอนสนิทอะไรเงี้ย ก็เหมือนหลับๆ แล้วก็ยังรู้สึกตัวอยู่นะ แล้วทีเนี้ยก็รู้สึกเหมือนแบบมีมือคนอะสอดเข้ามาใต้หมอนแล้วก็ดันขึ้นมา หนูก็เลยแบบลืมตาเลยจ้ะ แล้วก็เหมือนคิดว่าแบบเมื่อกี้คิดไปเองหรือเปล่า ก็เลยนอนอยู่นิ่งๆ มันรู้สึกจริงๆอีกรอบว่ามันจะมีอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกเหมือนเดิมเลย รู้สึกเหมือนมีมือคนอะสอดเข้ามาแล้วก็ดันขึ้นมาอีกรอบอะ จนหนูต้องลุกขึ้นมา หนูก็มองเลยนะว่าแบบเออมันมีอะไรอยู่หรือเปล่า ก็ไม่เห็นมีอะไร เออ ไม่น่ามีอะไรเลยอะไรเงี้ย ทีนี้ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เล่นอะไรสักอย่างแทนแบบเล่นให้มันแบบหายความกลัวอะแบบคิดว่าอาจจะคิดไปเองก็ได้อะไรเงี้ย แล้วมันก็ค่อนข้างดึกจะแบบทักทัก member แบบเอ้ยเธออะไรเงี้ยหนูว่าก็กลัว member จะแบบนอนไม่หลับกันหมดอะหนูก็เลยแบบว่านั่งเปิด Youtube ฟังเพลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย พอสักพักหนึ่งเริ่มหายกลัวแล้วกำลังหลับตา ยังไม่ทันจะแบบยังไม่ทันจะง่วงเลยนะ อยู่ดีๆตรงปลายเท้าอะรู้สึกเหมือนแบบว่าเตียงมันวบลงไปอะวบเหมือนมีคนเหยียบเตียงอะแต่ไม่ได้เหยียบสองข้างนะเหยียบข้างเดียวอะเหมือนเหยียบเหยียบแล้วมันก็แบบเตียงมันก็กดลงไปอะหนูก็คือลุกขึ้นเลย อ่ะเอาละไม่นอนละ เฮ้ยหนูไม่ขำนะ อะไรแบบใครอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย ถ้าเกิดใครทักอะเดี๋ยวให้แบบอยู่ข้างหลังจริงๆเลยนะ เพราะว่าแบบห้องนี้แบบมันน่ากลัวจริง มีสองเตียง นอนคนเดียวสองเตียงมาโดยตลอด ก็ไม่เห็นแบบมีอะไร ทีเนี้ยก็เลยแบบทักไปถามแม่ว่าเพราะว่าหนูอ่ะ จริงๆแล้วช่วงตรุษจีนเป็นช่วงที่ทำนู่นนี่นั่นทำธุระอะไรเงี้ยเลยไม่ค่อยได้กลับบ้านไปไหว้ แม่ก็เลยแบบคุยกับแม่ว่า เอ้ย ผู้ใหญ่เขามาตามหรือเปล่า แล้วเขาตามกลับให้ไปไหว้ เพราะไม่ได้ไป ไม่เพราะไม่ได้ไปแบบหลายปีแล้วอะไรเงี้ย แต่เอาจริงๆอ่ะ รูปแบบการตามของเขา เขาไม่น่าจะตามน่ากลัวขนาดนี้นะ ถ้าเกิดเขามาตามส่วนใหญ่เขาก็จะแบบมาตามในฝันอะไรเงี้ย แม่ก็เลยทักก็แบบอะไรที่อยู่ที่นี่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ สุดท้ายวันนั้นก็เลย ไหว้เลยค่ะ ตื่นมาก็ทัก member เลยว่า มีใครมีธูปไหมคะ ขอธูปหน่อยค่ะ อะไรอย่างนี้ พี่ไมค์ก็เลยไปยืมของจากพี่มายูมา เพราะว่าพี่มายูนอนห้องข้าง ก็เลยไปสุดท้ายก็ไปยืมธูปมานะคะ ใช้ไม่หมด ไม่ใช่ผีไม่มีจริงนะคะ แต่หนูรู้สึกว่ามันคือความเชื่อแต่ละคนนะ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามีเราก็รู้สึกว่ามี แต่เราอย่าไปเปลี่ยนความเชื่อเขาด้วยการบอกว่ามันไม่มีจริงเลยนะคะ เอาเป็นว่าเราเลือกที่จะเชื่อแบบไหนก็เอาตามความสบายใจของทุกคนนะ แต่ว่าหลังจากวันนั้นหนูก็ไม่ได้เจออะไรนะ หลังจากที่หนูไหว้เขาเรียบร้อยแล้วอะ หนูก็บอกเขาแค่แบบเออ ขอแบบให้ปกป้องรักษา member ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ อะไรอย่างนี้ ทำบุญหอไปแล้วค่ะ ทำบุญหอไปแล้ว จริงๆแล้วแบบเขาก็คุยกันนะว่าเจ้าที่ที่นี่ดีนะอะไร หนูก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบ ไม่น่าจะเป็นเจ้าที่ แต่น่าจะเป็นใครสักคน วันนั้นหมอบีโดนทักว่าอย่าทักใครทั้งนั้นนะ แบบทั้งหน้าไมค์ทั้งหลังไมค์ ทีนี้ก็เลยแบบได้แค่แบบหวัดดีค่ะพี่บีอะไรอย่างงี้ ไม่ได้แบบหมอบีไม่ได้ทักอะไรทั้งนั้น ตอนนั้นจำได้ว่าลงมา เออ ลงมาเอาของที่แบบคุณแม่ส่งมาให้ เอา เอาคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีของที่ต้องใช้ หนูลงไปสภาพโทรมมากเลย ก็คือใส่ชุดนอนเตรียมนอนแล้ว แล้วก็แบบได้ยินเสียงคนคุยกันซับๆใช่ไหม หนูก็เอาละใครวะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเดินไปดูอ่ะ ก็คือเป็นพี่เป้กับพี่จี้นั่งคุยกันอยู่ หนูก็อ้าวยังไม่นอนเหรอ พี่เป้ก็ห้าทุ่มใครเขาขึ้นไปนอน แต่คือทั้งสองคนยังสภาพเต็มอยู่นะ แต่หนูอ่ะ หนูก็คือพร้อมนอนแล้ว มีคนรู้เหรอฮะ อ้าว มีคนรู้เหรอ ทำไมขำกันใหญ่เลยอ่ะ อ่า หนูก็ถามจี้ วันนี้ว่าแบบ เออ เมื่อคืนทำอะไรกันอ่ะ เห็นแบบนั่งดูแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรอย่างเงี้ย หนูว่าแบบ member ก็น่าจะมีคนเจอนะ แต่สุดท้ายหนูก็ยังไม่ได้เล่าให้ member ฟังครบทุกคน หนูก็เล่าให้แบบแค่บางคน แล้วตอนนั้นหนูแบบไปรับธูปจากพี่มายูใช่ไหมคะ พี่มายูก็ถามว่าแบบจะไปไหว้เหรออะไรเงี้ย หนูก็เออใช่จะไปไหว้ พี่มายูก็บอกว่าเมื่อวานพี่ก็เพิ่งไหว้ไปเอง เพราะว่ารู้สึกอยู่ดีๆก็รู้สึกกลัว หนูก็เออเป็นเหมือนกันเลย อยู่ดีๆก็รู้สึกแบบไม่สบายใจทั้งที่แบบอยู่มาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย See ya บ๊ายบาย
คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวิ